ไฟไหม้ในบ้านตามจุดต่างๆเป็นร้อยครั้งอะค่ะ
มาอีกแล้ว
ไหม้อีกแล้วนะคะคือเรื่องราวเดียวกันแต่ว่าคนละหลังคนละที่รอบนี้ไปเกิดขึ้นที่บ้านเช่านะคะ
ครับ อืม
อยู่แถวนนทบุรีตรงบางบัวทองนี่เองอะค่ะ
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าไปติดตรงจุดที่น่าจะติดไฟได้เช่นเสื้อผ้า
เฮ้ย
ลิ้นชัก
เดี๋ยว ติดในลิ้นชักเหรอ?
เออนั่นสิแปลกปะล่ะ
เออ แปลกไป
เตียงนอนอย่างเงี้ยค่ะห้องน้ำก็มีนะทั้งๆที่มีน้ำอยู่แต่ก็ติดได้
เออ แล้วติดเป็นกระหย่อม ๆ นะ
ก็ยอมก็ยอม
เออ
แล้วก็ถ่ายคลิปกันแบบนี้ค่ะ
อืม
เออและแน่นอนพอเรื่องมันมาทางนี้คนก็เชื่อว่าไสยศาสตร์เจ้าที่เจ้าทางไม่ให้อยู่ไหมอย่างเงี้ย
อ้าว มันยังมีคนเชื่ออยู่อีกเหรอ เอาจริงๆเหรอ
มีคนเชื่อจริงตาแล้วมีเยอะด้วยนะแต่ว่าแน่นอนว่าในการข่าวของเราต่อให้เราเล่าในสิ่งเหล่านี้อย่างน้อยใจเราก็ตั้งต้นว่าเฮ้ยมันต้องวิทยาศาสตร์ฝีมือคนหรือเปล่า
เออ ครับ
พิสูจน์กันได้ก็ด้วยการติดวงจรปิด
อา ตรวจสอบกันนิดหนึ่งเนาะ
ตรวจสอบกันนิดนึงคุณสมเกียรตินมอาหารนะคะช่องแปดก็เลยไปบ้านหลังนี้เป็นบ้านเช่านะคะขอย้ำก่อนนะคนที่ไปอยู่อาศัยนี่คือเป็นผู้เช่านะคะแล้วเนี่ยค่ะคือร่องรอยที่ถูกไหม้เป็นดวงๆหลังจากดับเสร็จแล้วเอาของมาทิ้งข้างนอกอะค่ะ
อืม
ก็มีหลายรอบเหมือนกันที่ติดจุดไฟแล้วก็แบบไปโดนเสื้อผ้านะคะอย่างรอบที่แล้วบ้านหลังนึงอะค่ะที่ตอนนี้ยังไม่มีบทพิสูจน์ออกมาแต่หมอปลาไปบอกว่าฝีมือคนนะเนาะ
ครับ
เราก็เลยบอกว่าติดวงจรปิดไหมยังไม่ได้ติดนะคะหลังนั้นยังไม่ติดแต่หลังเนี้ยเดี๋ยวจะติดค่ะ
อืม
แล้วติดแล้วด้วยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ครับ
อ่าไม่กองเสื้อผ้าแบบนี้ค่ะเขาบอกว่ามาเช่าอยู่ได้สองเดือนแต่ว่าไฟเพิ่งติดเพิ่งลุกเนี่ยสามสิบกรกฎาคมนี้เอง
อืม
ไม่นาน สามสี่ วันนี้เองนะคะแล้วตอนนั้นน่ะเธอกับน้องสาวที่อยู่ในนี้ไม่ได้อยู่ห้องมีแต่ลูกๆเด็กๆอยู่
อืม
เออแล้วสุดท้ายก็ไฟติดเป็นดวง
โอ้โฮ โอ้โฮ ประตูครับ
ๆเออใช่ไหม
เออ
จุดที่มันมีเชื้อเพลิงอะค่ะ
เฮ้ย
กระดาษเสื้อผ้าติดแล้วก็ไหม้เป็นจุดๆแบบนี้
ครับ
ก็เลยอยากให้คนมาตรวจสอบด้านวิทยาศาสตร์กับไสยศาสตร์ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในใจก็คืออยากไปเช่าหลังใหม่ละ
อืม
หลังนี้อยู่ไม่ได้แล้วเนี่ยคนที่ถามคนแรกเลยนะที่เธอไปพึ่งพาคือหมอดูร่างทรงรู้ป่ะ
อืม อืม
เออก็ทักเป็นเสียงเดียวกันบอกเจอสิ่งลี้ลับน่าจะเป็นสิ่งลี้ลับไม่ต้องการให้อยู่ที่นี่
เออ
ลองฟังเจ้าของบ้านค่ะ
คนเฒ่าคนแก่ที่บ้านเขาดูให้เขาดูทั้งพระทั้งหมอดูหมอทรงอะไรหรือว่าแถวนี้ที่เราไปซื้อพวงมาลัยหรืออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาเขาไม่ให้อยู่
อืม ครับ อืมคือเป็นการทำของเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันคิดได้หลายแง่หลายมุมก็นึกไม่ออกไม่รู้ว่าอยากให้ใครมาช่วยไม่รู้ว่าใครจะช่วยได้
เออ
<laughs> เพราะว่าก็มีตำรวจมามีการไฟฟ้าก็มาเขาก็พิสูจน์อะไรไม่ได้เขาก็บอกเราว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับไฟอย่างเงี้ยอ่าเราก็แล้ว
อืมก็แค่มาเฉย
ใช่เราก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเราก็ไม่รู้ว่าเราจะพิสูจน์ยังไงแต่ที่แน่ๆน่ะมันไม่ได้เกิดจากเด็กแน่นอน
ๆอืม อืม
เรา ถามว่าเราสร้างกระแสหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่มันข้าวของเราเสียหายนะเราก็ไม่ใช่ว่าคนจะแบบ
เออ จะมี
อ่าไม่ใช่คนจะมีอะไรขนาดนั้นนะหาเช้ากินค่ำอะค่ะเราจะมาทำแบบนี้ทำไม
อืมเราเคยเห็นในข่าวไหมครับว่า
เคยเห็นค่ะแล้วหนูก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์เขาก็บอกว่าไม่ปกติหรือเปล่าเจ้าของบ้านเรียกร้องความสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมซึ่งตอนนี้เราก็กลัวจะเป็นอย่างนั้น
ก็ เรากลัวคนต้องคิดแบบนั้นเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่กับเราแต่เราก็มีพยานมีหลักฐานว่าเราไม่ได้เป็นคนทำไม่
คือพี่ไม่ได้ทำแล้วก็น้องสาวไม่ได้ทำเพราะไม่อยู่บ้านแต่ว่าไม่ได้พูดถึงลูกที่อยู่ที่บ้านแต่
อืม
เนี่ยหนูไม่ได้เปิดอะไรทิ้งไว้นี่
ไม่ได้กล่าวหาว่าเด็กทำนะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าลูกเนี่ยอายุเท่าไหร่ด้วย
ก็เนี่ยพี่โทรศัพท์
อืม
แต่ทีเนี้ยก็แน่ใจว่าเธอไม่ได้ทำเพราะว่าติดไหม้ทีวีอย่างเงี้ย
พัง
อืม
ไหม้ปรินเตอร์
เออ
แล้วก็ตอนนี้ข้าวของในบ้านแทบไม่เหลืออะไรละ
โอ้
สัมภาษณ์อยู่ดีๆได้ยินไหมคะ
แต่เมื่อกี้
อะไรครับ
อ่ะทีมงานเปิดเปิดเสียงหน่อย
เออ เสียงอะไรอะ
น่าจะใน TikTok นะเด้ง
พี่สาว พี่สาวเหรอ
อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะพี่
อยู่ดีๆค่ะอยู่ดีๆบทสวดสรพัญญะดังขึ้นมาเอง
มันอะไรอ่ะ เนี่ยหนูไม่ได้เปิดอะไร
เฮ้ย
ทั้งๆที่มือถือก็ปิดอยู่ไม่ได้แตะไม่ได้ต้องไม่ได้เปิดแอปอะไรเลยแต่ว่าเมื่อกี้นักข่าวเราคุณสมเกียรติถามว่าใน
ก็เนี่ยพี่โทรศัพท์
TikTok หรือเปล่า
เออ
ตอนที่เธอให้สัมภาษณ์ก็ไม่ได้เปิดแอปขึ้นมาไงคะ
เป็นอ่าอัดนาฬิกา
แล้วอยู่ดีๆมันเด้งขึ้นมาเป็นเสียงสรพัญญะ
อืม
แน่นอนก็เลยส่งเสริมความเชื่อของคนที่เชื่อในทางนั้นว่าเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วถูกไหมฮะมันก็ไม่มีที่มาที่ไปว่าอยู่ดีๆเพลงมันดังขึ้นมาได้ยังไงอะ
อืม
และสาเหตุถ้าไปเป็นทางไสยศาสตร์ก็เลยจุดธูปค่ะ
ไอ้บ้านหลังเนี้ย ลูกหลานเขามาเช่าอยู่เขาขาย
ครับ
จุดธูปสิบหกดอก
ของมา ไหม้ที่
พูดกับสิ่งที่มองไม่เห็นขอขมาละกันถ้าหากเป็นอย่างนั้นก็เจ้าที่เจ้าทางผีสางนางไม้ต่างๆยังไงก็ตามเนี่ยก็คือขอขมาไว้ก่อน
เสื้อผ้าเขามั่งแล้วก็ที่นอนเขามั่งทำไมมาไหม้บ้านหลังเนี้ยเขามาเช่าอยู่เพิ่งเช่าได้สองเดือนเอง ก็ก็น่าเชื่อนะที่นอนอยู่ดีๆฉันก็บอกว่าที่นอนยังใหม่อยู่
และถ้าอยากจะบอกอะไรเธอให้มาบอกตรงๆ
อืม
เลย
แล้วเธอพูดขนาดว่าจะมาบอกแบบสิงร่างเธอก็ได้นะ
เด็ก หรือไม่เคาะหนูก็ไม่รู้นะเจ้าที่เจ้าทาง
โอ้โฮ โอ้โฮ
เธอยอมเธอพูดอย่างนั้นเพื่อจะได้คำตอบไม่ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงค่ะแล้วหลังนี้มีเด็กๆอยู่หลายคนเธอว่าอย่างนั้น
โอ้ ครับ
หนูไม่ได้ท้าทายนะหนูก็
ทีนี้ทีมข่าวเราก็เลยเอากล้องไปติด
ไม่ให้เป็น
วงจรปิดอะค่ะ
อ๋อ ติดเลย
ติดเลยนี่นักข่าวช่องแปดเราทำให้เลยนะคะไม่ต้องรองงบอะไร
เฝ้าเลยที่ตู้เนี่ยหันไป
ใช่เพราะเธอบอกติดในตู้หลายรอบเมื่อกี้เราเปิดภาพมาก็ในเกะ
เออ ลิ้นชักใช่ไหม? เออ
เออก็เลยติดเลยแล้วก็รอแล้วรออีกรอแล้วรออีกไม่ไหม้ค่ะ
นั่นไง
ไฟไม่ติดนะคะ
เออ
ก็เลยอะถ้าสิ่งลี้ลับมันก็ต้องจับภาพว่ามันจุดติดไฟได้สิ
ครับ
อันนี้ก็ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น
อืม
เนี่ยเราตั้งกล้องทิ้งไว้คนไม่อยู่นะจับภาพอย่างเดียวแล้วเอามาเพดู
อา อา
ไม่มีอะไรผิดปกติเลย
อืม
นะคะเมื่อคืนนี้คุณสิริรัตน์รัตนสิมานนท์ลงพื้นที่ตรวจสอบอีกครั้ง ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะคะ
ครับ
เจ้าของบ้านก็เลยขอทดลองเอาเสื้อผ้ามาวางไว้ในตู้เพราะในตู้ไม่มีอะไรหรือเปล่า
อืม อืม
มันก็เลยไม่ติดไฟ
อืม
ก็เลยอ่ะเอากองเสื้อผ้าเศษๆที่เคยไหม้ไปแล้วเอากลับเข้ามา
อา
ไว้ในตู้
อา
แล้วติดกล้องอีกรอบหนึ่ง
ครับ
นะคะพิสูจน์ อันนี้คือเมื่อคืน
อ่า
นะคะอ่าไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรหรือไม่อย่างไรนะคะ
โอ้
แต่ไหม้หมดแล้วในห้องแทบจะไม่เหลืออะไรใช้ได้แล้วอะ
แล้วไม่ได้ของแพงด้วยนะ
เออ
<laughs> ทีวีอย่างเงี้ยปรินเตอร์อย่างเงี้ย
ที่นอนอย่างเงี้ย
ที่นอนหมอนมุ้งเอาอยู่กันไม่ได้ถ้าอย่างเงี้ยนะ
อืมจริงๆถ้าเป็นผู้เช่าก็ตัดสินใจย้ายออกก็ดีใช่ไหมคะเพื่อความสบายใจแต่ถ้าย้ายไปแล้วแล้วยังติดไฟอยู่อันเนี้ย
เออ เนาะ
ผีตามหรือว่าอะไรตามกันแน่
เออ
อืม
น่าคิดแล้วนะฮะอย่าปล่อยให้ไฟติดให้กล้องติดด้วยครับ
ค่ะ ใช่
ติดกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นไหมผีสมัยนี้กลัวกล้องหรือยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
ค่ะ
ไม่มีอะไรผิดปกติเลยเนาะพอติดกล้องแล้ว
ไม่มีไม่มีเลย
เอออ่ะ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม